ไลออนฮาร์ท ภูมิใจเสนอ นางพญางูขาว ขอเพียงรักอยู่แม้คู่กันไม่ได้ อินซีให้เสียงภาษาไทย มนุษย์ ปีศาจ
กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพรไกลสังคม ห่อเหินเพลินชมรื่นอารมณ์สุขเสรี โอ้ สบายใจ <laughs> โอ้โหชีวิตสุขี
นี่ไต้ซือเช้านี้อากาศดีนะ
ถูกต้องถูกต้องการออกกำลังดีสำหรับคนที่บำเพ็ญเพียร
ดูท่านหน้าตาแจ่มใสนะออกแรงขนาดนี้ยังไม่หอบเลยแสดงว่าตบะท่านสูงมากบำเพ็ญมากี่ปีแล้วล่ะ
เวลาบำเพ็ญน่ะเหรอข้าบำเพ็ญเพียรมา200 ปีแล้วแล้วเจ้าล่ะพ่อหนุ่ม
ข้าเหรอ <laughs> น่าละอายบำเพ็ญได้20 ปี ไม่เหมือนท่านที่สามารถแปลงกายได้แนบเนียนข้ารู้ว่าเจ้าน่ะไม่ใช่มนุษย์หรอก
ฮะ
เจ้าเผยธาตุแท้ออกมา มังกรศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าคุ้มครองโลกโบเยโบเยจงสำแดง
อย่าอย่า ปล่อยเข้าไป อย่า
ปีศาจแมงมุม จะหนีไปไหน
ข้าอุตส่าห์บำเพ็ญเพียรและร่ำเรียนวิชาที่วัดหลินไตอย่างหนักจนตอนนี้ข้าเกือบเป็นมนุษย์แล้วได้โปรดปล่อยข้าไปเถอะ
ไร้สาระ ภาคของวิญญาณ โอเยโปรเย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  โอเยโปรเยโอเยโปรเยโอเยโปรเยจะหนีเหรอ มันมีทางหนีรอด มันอยู่ในบาททองซะ ดูด
ไต้ซื่อได้โปรดเมตตาปล่อยข้าไปโปรดเมตตาปล่อยข้าไปเถอะไต้ซื่อ ปล่อยข้าไป ปล่อยเข้าไป ปล่อยเข้าไปเถอะ ทำให้คนมีจิตเมตตากรุณาอารีปล่อยเข้าไปเถอะ ถ้าท่านขังข้าเอาไว้ในบาททองสิ่งที่ข้าบำเพ็ญเพียรมามันก็ไร้ความหมายข้าไม่อยากกลับไปเป็นปีศาจอีกต่อไปแล้วได้โปรดเถอะไต้ซือ
หุบปากปีศาจคือปีศาจ พระคนผีปีศาจคนละอย่างกัน เจ้าจงอยู่ในนี้
ข้าเกิดอยู่ใต้วัดหลินไตโปรดปล่อยข้าไปเถอะข้าเกิดอยู่ใต้วัดหลินไตโปรดปล่อยข้าไป ปล่อยข้าไปเถอะ
มังกรศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าคุ้มครองโลกอามิตาพุทธ สร้อยประคำของปีศาจ มันยังคงมีพลังแม้อยู่ในอากาศ หรือเป็นเพราะเขาบำเพ็ญเพียรด้วยใจจริง เอ๊ะ นี่เขาทำผิดหรือเนี่ย ไม่จริง ไม่จริง ปีศาจอีกแล้ว เทพศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าคุ้มครองโลกโปเยโปเยตาทิพย์ จะลงไปพ้นหรอก ปีศาจงูเขาจะได้งานเจ้ามังกรศักดิ์สิทธิ์ไฟโลกัน จับมัน
โอ้ โอ้ โอ้
ชาวบ้านนี่
โอ้ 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 อันนี้จ้ะลูกแม่
ปีศาจงูบังฝนให้กับนาง
เดี๋ยวฝนมันก็หยุดแล้ว
กลับมา
ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ฝนหยุด
อมิตรพุทธ พระไม่สามารถถูกสตรีได้ พวกเจ้าทั้งสองคงไม่มีพิษภัยกับคนตรงนี้ครั้งนี้ข้าจะปล่อยไปก่อน มังกรศักดิ์สิทธิ์ เทพเจ้าคุ้มครองโลกโปรดชี้ทางสว่าง เวรกรรมเวรกรรม ความยุติธรรมบนโลก การทำความดีจะได้ผลดีตอบแทน เจ้านั้น ยังต้องบำเพ็ญเพียรอีกนาน ไม่ว่าใครจะเป็นยังไง
แสงจันทร์บนที่นอนถ้ารู้สึกเหน็บหนาวแงนมองดวงจันทร์ให้นึกถึงบ้านเกิดนอนหลับในฤดูใบไม้ผลิได้ยินเสียงนกร้องดังไปทุกที่ ลมฝนพัดคืนนี้เกสรดอกไม้ปลิวมามากมายอาทิตย์ลับทิวเขาสายน้ำไหลลงทะเล ดอกไม้ปลิวไปทั่วเมืองลมพัดผลมะกอกปลิวไปเปลวเทียนสุกสว่างไปทั่วทิศควันไฟเต็มไปทั่วทุกบ้านในเมืองเมล็ดถั่วแดงทางทิศใต้
เจ้าเขียนอะไรอยู่เนี่ย ดอกไม้ที่บอบบางกว่าผลมะกอกหญิงคณิการอบแอบมอง บุรุษพากันเชยชมทุกคนมีความรื่นรมหรรษา อะไรกันเนี่ยนี่มันกรอนบ้าอะไรของเจ้าเนี่ยฮะ อีกไม่นานก็จะสอบอยู่แล้วนะถ้าว่าเจ้าอยากได้อันดับดีๆ และเจ้าไม่ตั้งใจเรียนตั้งแต่วันนี้เจ้าก็จะได้เสียเวลามาร่ำเรียนที่นี่อีกเลย
ครับ เข้าใจแล้วครับ
เจ้าล่ะ เชิญชาว อ้าวท่องกลอนต่อไปสิ
ดอกไม้ปลิวไปทั่วเมือง
<laughs>
ข้ารู้สึกอะไรบางอย่าง
อะไรครับอาจารย์
อืม อืม
อ๋ออะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะอ๋อ
โอ๊ยตายละอะไรเนี่ย โอ๊ยเกิดอะไรขึ้น
เจออะไรไหมครับ
<laughs> โชคดีมันหนีไปทัน ไปได้ ดอกไม้ทั่วเมืองงูแมลงมากมายระวังปีศาจให้ดี ระวังให้ดี
นี่พวกเจ้าจะไม่ยอมปล่อยข้าอีกอย่างนั้นเหรอ กล้าเข้ามาในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้
ฟ้าไฮ ฟ้าไฮ
น่าเกลียดมาก กล้าได้ยังไงมาอยู่ต่อหน้าพระ
ฟ้าไฮ
ไม่กลัวข้าใช่ไหม
ไฮ เรามาจากเจ้า เจ้าเรียกเรามา
เฮ้ยออกไป ข้าเป็นนักบวชมีวิชา กล้าได้ยังไงมาท้าข้า
มาสิข้าคิดถึงเจ้า
อย่าบังอาจ
นะ อย่าหวาดกลัวความรักจากเราเลย
ปีศาจชั่ว เลวมาก
ฟ้าไฮ จะหลบที่ไหนล่ะฟ้าไฮ ออกมาเถอะอย่าหลบเลยฟ้าไฮ
ข้าอยู่นี่แล้ว ไม่ต้องหาหรอก กล้าเข้ามา จิตใจสงบสุขขันติ
ก็อยู่ในใจของเจ้าไงล่ะฟ้าไฮ ไม่เห็นเหรอฟ้าไฮ
เฮ้ยบังอาจดูถูกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ไฟโลกัน กำจัด ทำลายปีศาจชั่ว เฮ้ย พวกปีศาจต้องตาย ตาย ทำลายปีศาจชั่ว ยมทูตจากนรกตาย มังกรศักดิ์สิทธิ์ มังกรศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าคุ้มครองโลกเทพเจ้าคุ้มครองโลกเทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าคุ้มครองโลกเทพเจ้าคุ้มครองโลกจงสลาย ปีศาจมากมายข้าจะฆ่าให้หมด ข้าจะตามทำลายพวกเจ้า
ยึดถือทางโลก ยุติธรรมอยุติธรรมอย่าโทษผู้ใด
เฮ้ย เฮ้ย
ถูกผิดไม่ปรากฏนักบวชใจไม่บริสุทธิ์ ยึดถือทางโลกยุติธรรมอยุติธรรมอย่าโทษผู้ใด ถูกผิดไม่ปรากฏนักบวชใจไม่บริสุทธิ์ ยึดถือทางโลกยุติธรรมอยุติธรรม อย่าโทษผู้ใด ถูกผิดไม่ปรากฏ
อ๋อ อ๋อจิตมาร อ๋อ อามิตรพุทธ ข้าต้องต่อสู้กับจิตมาร ความดีและปีศาจ ข้าอาจต้องบำเพ็ญเพียรอีก100 ปี ตอนนี้ข้าตกอยู่ในจิตมาร ถ้าข้าและเจ้าผ่านการทดสอบ อาจได้เจอกันภายหน้า เจ้าจงไป จนกว่าจะพบกันใหม่
<laughs> ชายคนนั้นมองข้าด้วยสายตาไม่ค่อยดี
โอ้ยถ้าอย่างนั้นก็ต้องฟาดด้วยไม้ไผ่แล้วล่ะ
แล้วเขาก็จะตกหลุม
เดินตามเรามา 1 2 3 4 5
1 2 3 4 5 6 7
6 7 8 9 10
8 9 10เดิน19แล้วพักเราพักกันหน่อยนะพี่ใหญ่นะ
ชิงชิงแหม ดูเจ้าสิตอนนี้ จะดูเป็นคนแล้วนะทั้งตาจมูกหูแล้วก็ปากอย่าทำตัวเป็นงูขี้เกียจถ้าเจ้าอยู่อย่างเงี้ยจะเป็นคนได้ยังไง
เขาอยากเลื้อย
นี่อย่าพูดว่าเลื้อยนะ คนก็ต้องพูดว่าเดินน่ะรู้ไหม
อ๋อ ข้าเหนื่อยเวลาพูด
ฮะ อย่าทำแบบนี้สิเอาลงมา
อ๋อ
ยืดตัว แล้วก็ต้องเดินตรงๆด้วย
พี่ใหญ่บำเพ็ญมาตั้ง1,000 ปีส่วนข้าบำเพ็ญแค่500 ปีถ้าบำเพ็ญอีก500 ปีข้าก็เดินได้ตรงหางไม่พันกันแบบนี้หรอกนะ
นี่ใครเขาเรียกว่าหางกันเล่าเขาเรียกขาต่างหาก
อ๋อโง่จริงเขาเรียกว่าขาแต่ว่าทำไมตอนแรกมันถึงได้นุ่มนิ่มแล้วเราก็ยังมีนิ้วอีกตั้ง10 นิ้ว เป็นคนก็เป็นคนแต่ว่ากินอะไรล่ะ
งั้นเจ้าก็กลับไปอยู่ป่าไผ่คนเดียวปะเร็ว
อ๋อ
ปะ
นี่นึกว่าข้าไม่อยากกลับเหรอก็บำเพ็ญได้500 ปียังไม่รู้เลยว่ามนุษย์ดียังไงอ่ะ
ดียังไงอะเหรอรู้ว่าอะไรในโลกฉลาดที่สุดมนุษย์ไงล่ะค่อยๆเรียนไปเถอะ
แล้วเมื่อไหร่เราจะเดินตรงล่ะ
เอ้ยเรื่องนั้นน่ะช่างมันก่อน
โอ้จะโอ้
ดูพวกเขาสิ
ไปเถอะ
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
ซ้ายขวาซ้าย
สวยไหม
สวยมากสวยมาก
สวยจังเลยอ่ะ ไปแล้วของข้าไปโน่นแล้ว
ไปไกลๆหน่อยดีกว่า
โคมเยอะจริงๆเลยนะ
สวยๆทั้งนั้นเลยใช่
เฉินเชาเจ้าอีกแล้วเลยเนี่ย
ของข้าเทียนไม่ดับด้วยล่ะ
เดี๋ยวข้าเป่าให้เอาไหม
ไม่เอา
เจ้าจะเขี่ยมันทำไมอีกเล่าลอยออกไปแล้วก็ลอยไปสิ
ไม่เคยฟังข้าเลย
ใคร
เสียเวลาจริง
ๆข้าเก็บของใครอ่ะ
ๆ
หรือเปล่าดูสิ หล่อจัง อธิษฐานเสร็จหรือยังอ่ะ
คนเรือ รอด้วยคนเรือ
อาจารย์หัวเรือลำนี้เขาจองแล้วรอลำอื่นเถอะครับ พวกพ่อค้าที่จะไปงานเทศกาลชิงหมิงมีหนังสือเต็มเรือเลยล่ะครับ
เหลือคนเดียวยืนอยู่ที่ท่า
อย่าดิ้นมากสิเดี๋ยวหางก็โผล่หรอก
มันก็อยู่กับข้ามาตั้ง500 ปีข้าก็อยากให้มันออกมาบ้างอะเราคงไม่ต้องสลัดมันไปใช่ไหม น่ารักดี
ข้าชอบเขา
เขามองอะไร
ก็แค่ฝันกลางวัน
ทำไมพี่ถึงเลือกเขา
เขาน่ะเป็นคนซื่อๆข้าอาจจะอยู่กับเขาก็ได้
หนูจีที่ป่าไผ่ก็เหมือนกันน่าจะอยู่ได้
อย่าฝันไปเลย เขาเป็นหลวงจีนมีพลังแก่กล้าทางที่ดีเราควรอยู่ให้ห่างเขา และดูเจ้าสิกลายร่างมากขึ้นทุกทีแล้วนะ
อาจเป็นแสงสะท้อนจากน้ำอะ
ฮะเอ้ยคนเรือรอด้วยข้าจะข้ามไปฝั่งโน้นรอข้าด้วยสิ
คนเรือเข้าฝั่งที
ข้ากลายร่างก่อนสิ
ก็เร็วๆเข้าสิ
อย่าเร่งเข้าสิให้คนเรือไปช้าๆ
ก็ลมมันพาไปอ่ะจะหยุดได้ยังไงเล่า
งั้นข้าลงน้ำก่อน
แย่แล้วมีคนตกน้ำเนี่ยน่ะ
ระวังด้วยนะ
เจ้าก็ระวังด้วยนะ
ไม่ต้องตกใจหรอก น้องข้าแค่ว่ายน้ำเล่น มันชอบเล่นน้ำ มาเถอะเราต้องทำเสื้อผ้าให้แห้งก่อนนะ ลองทานน้ำแกงของข้าหน่อยมะ
ข้าขอโทษนะ ที่เรียกเรือเจ้าเข้ามา และยังกินของเจ้าอีก
เอ๊ะถ่ายผู้โดยสารไหม
ส่งคนเดียวอ่ะ
เดินขึ้นระวัง